โอ้สุดยอด
เก็บนะเว้ย
เอ้ยก็อยากเก็บแหละแต่ว่ามันเอาไปทำพรีเมียมมันกากเกิน
โอ้
เพราะว่ามันตัวใหม่มันไม่เน้น
ไป
เบรฟไง
ชานัว
ว่า
กับโนวะงง
เฮ้ยคุณบูลลี่น้องว่าผมเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าคลิปนั้นกูไม่หลุดฐานนะ
คลิปที่แล้ว
เฮ้ย
เปลี่ยนหนึ่งครับเปลี่ยนสองเปลี่ยนเปลี่ยนสองพอ
เป็นสองไง
คุยแล้วไง
อ๋อจบแล้วโอ้
ทำไมวะ
โคตรเกลียดเกลียด
กูจะได้ จี เอส ซี ต้นเกม
หวยกัน
เกมหนึ่งอะมันไม่มี
โอ้น่าเกลียดจริงมึง
เกมหนึ่งแต่มันไม่มีกูขอเล่นทีหลังก็ได้ก็ยังดีนะ
เอ้ย ไม่เป็นไร
อย่างยิงยาวว่าไว้ชุบไป
โอ้ โอ้ my god
เชี่ยแม่งเอ้ยแม่งมีว่ะ สัตว์กูไม่มีเฮีย
เรียบร้อยมาแล้วตัวแรก
เอาตัวนี้แหละ
คน
ขี้เกียจสับกองให้เสีย เก็บเฮียอะไรดีเนี่ย
กูเครียดเลยการมือกูเนี้ย
เก็บสองใบ ถ้าเกิดทุกคนถามว่าทำไมไม่ต้องหงายจีกูหงายก็ได้เฮีย
เฮ้ยไม่เอาเราใช้กฎใหม่ดิ
โอเคกดใหม่ก็ได้
จะได้ฝึกไว้เล่นในอนาคตนะครับ
ก็ ไม่ต้องสงสัยนะผมก็ จี เอส สมัยใหม่ก็เนี่ยสองใบพอไม่ต้องหงาย G นะเพราะว่าบางคนเล่นแล้วแม่งไม่มี G เลสโชว์ทิ้ง
เขาเรียกว่ากดพรีเมียมอ่ะ ใช่ไหม
อืม
เล่นรอเลย
ชาลีวิเต้
ใช้กด พรีเมียมรอนะ
จบเทิร์นยิง
ยิงเลยก็ได้
อืมยิงรอเลย เปลี่ยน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 เดี๋ยวทิ้งเพราะว่ากูหาชาลีวิเต้นะกูก็ต้องทิ้งสิ่งนี้
เอ้ยอะไรอ่ะ ทำเลย อ๋อ
หาน้ำเฮียอะไรเนี่ย จบ
เฮ้ย สิบเอ็ด
เชียร์เกสามเข้ามา
สิบสอง ชี้
เชียร์เกสามแม่งเยอะเกิน
จบเลย
ยัดแม่มึง
อืมเคยอนไทเกอร์
ข้างไปก่อน
มิดเอ้ย
มิดมิดมิดผ่าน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 
ไม่มิดไม่มิด แตนแอนโด
โอเค
ไหล
โคตรเชียร์เลย
กูไม่มี ตีสิบเอ็ด
สี่
สิบสี่
ปล่อย
เช็คสแตนพลังข้างเก้าพัน
โคตรเชียร์เลย
จบเถิน
โอ้โหเกรดสามกูไม่เล่นละ
เฮ้ย
กูไม่อยากเล่นเลยเฮียชาโนไปหมดกองแล้วเนี่ย คือกูเปลี่ยนฐานไม่ได้ละตอนเนี้ย
ก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหม
ไม่ชาโนกูหมดแล้วไงมึงจะให้กูใช้กับเฮียอะไรล่ะ
จบแล้วเพื่อน
คอมโบโหดเล่นไม่ได้หาสองใบ
ไอ้เหี้ยเกรดสองขึ้นมาพอดี
เกียร์สามกูเต็มมือไปหมดเลยตอนเนี้ย
กูหาเกรดสองตั้งนานพอกูเห็นใบนี้ลงไอ้เหี้ยกูใจหายเลยเฮ้ยเกรดสองกู
เธอหน้าจะตายอย่างนั้นเหรอ ตีข้าง
เฮ้ย
ผมไม่โยนเกมนะที่ ผมไม่ได้โยนเกมจริงๆ
แต่แอนโดร
แล้วตาหน้ากูจะเล่นนี่อะไรดีเนี่ยกูรู้ว่ากู
ไร
กูรู้ว่ากูรอดอยู่แล้ว
วิกเตอร์ซูเบต
กูรู้ว่ากูรอดอยู่แล้วแต่กูจะสู้มันยังไงไอ้เหี้ยเปลี่ยนฐานไม่ได้
ไร อืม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 
เชี่ย
กูต้องการตัวยิงแดมมากเลย อยากได้เคยิงแดมครับผมสไตล์สกิลใช้ดีไหมนะเออ
ยิงแดมใส่ตัวเองอะนะ
อ่ะใช้ไปเถอะสไตล์สกิล จั่ว ขอ
เหี้ยมันเล่นไม่ได้
สกิลให้แวนครับ
อืม
เครียดอ่ะ มันก็ผมดิวะผมดิวะ ไม่ลงไม่เลสอ่ะ สิบเอ็ด
มีลุกว่ะ
ลุกครั้งเดียวไอ้สัส เอาไป แวนตี้จับลุกสกิลแวน
เชี่ยกูจะตายอย่างนั้นเหรอ
ห้าพันห้าพัน
โอ้ยแม่งเสือกคีสแตนเฮียใส่กูต้นเกมไอสัตว์ สองหก หนึ่งได้
เอ้ยกูลงผิดตัวเพื่อน
สองได้ปะ
ขอกูลงตัวอื่นนะ
ได้
สองไรเหรอ
เออ
เท่าไหร่ สามหกสี่หนึ่ง
สองได้เนี่ย
สามหนึ่งสองแล้ว พลังแวน
กูตายอะไรเฮีย
อ๋อ ขี้แหวน อ๋อขี้อ๋อ
ยิงยังไงกูก็ไม่รอดไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเกินไปละมึงเกินไปละ
ขอเช็คว่านี่มันอะไรกัน
เฮ้ย ยาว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 
โอเคโอเคโอเค
ไอสัตว์ไม่ยอม
ขอเช็คว่านี่มันอะไรกัน
ก็บอกทำไมคลิปนี้มันยาวเป็นปกติวะ กูไม่ยอม ไอ้เหี้ยแม่งนายเกิน ยัดแม่
อย่างหยาบเลย
มึงจะเหี้ยไปไหน
เช็คทิกเกอร์เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้เลี้ยงนะครับผมไม่ได้เลี้ยง
นาย ทำไมกูต้อง จี เอส เจ็ดหนึ่งเนี่ย จี เอส ด้วยโดนไดโมใส่ไม่เล่นเลยยี่
ขายทิ้งไปซะ
ใช่เอาไปเทรดโก
เออ ฟูหลูนะเพื่อนฟูหลูไม่สนใจเลย
เอาไปเทรดโกย
เฮ้ยเกนเอพรีเมียมหัวนะ
หนึ่งสองสามสี่ไอ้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  ไฟอืมเป็นหนึ่งเป็นสองจัวอย่างยิ่งใหญ่
เป็นสอง
จัวอย่างยิ่งใหญ่ยัดแม่ไม่เล่นอะไรเหี้ย
มาคำพูดกู
ไรอย่างยิ่งใหญ่ไม่ใช่ของมึงอะ
เออ ต้องมีอย่างยิ่งใหญ่ตลอดดิสแตนอย่างยิ่งใหญ่ คำมึงไง ไม่ขายรถโนว่ากูอะเก็บละ
ไป
จัว
เดี๋ยวแม่งกาเกตอัดหน้ากูอีก แล้วคอยานบิน เฮ้ย เนาะ เดี๋ยวไหนหน้า ขับก่อน
เอาที่ผมสวัสดีที่พี่
ป่วยตีแหวนไม่เข้า
ได้เลยอะไร
อ่ะ
เออ
ยังตัด ไอ้เหี้ย จี เอส อีกแล้วเหรอ
อ๋อ ไอสัตว์เช็คมอใส่กูด้วยอ๋อ
กูจะ จี เอส ไอ้เหี้ย
แอนโด
กูจะ จี เอส อีกแล้ว
จบแล้วเพื่อนไร นินจาร์ นินจาร์ไงนินจาร์
เชี่ยทำเสือกออกขี้ไอ้เหี้ยมึงออกไม่ผิดจังหวะมากหมื่น
สิบสาม
ปล่อย
เอาคืนหน่อยก็ไม่ได้
ดออย่างยิ่งใหญ่ไอ้สัส จี เอส
ไม่เจอหรอก ไม่เจอหรอกนะเจอ
หนักใจ ทำไมกูต้อง จี เอส ไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ย กูจะสู้ไงดีนะ
ชานัวตกแดมหมด ชานัวไปบายหนึ่งใบชานัวไปแดมสองใบ ตาที่แล้วไอ้เหี้ย ไปอีกข้าง
เอ้ย เอาไปได้นึง
มีอยู่แล้ว
อ้ามึงเจอ อะไรเลยเนาะ
เชี่ย
ไลท์วิกเตอร์ขอ เก้าพัน
มีแฟนปะวะ
มี
เฮีย trigger หยุดโลก
สิบสาม
trigger หยุดโลกไอ้
สกิล ลุก เก้าพัน
หมื่น
ตีคาร์ดฟ้าลุก
โอ้ยไม่มี trigger ว่ะ
เก้าพัน
สัตว์โคตรเฮียเลย
โจมตี
เข้า
โอ้โห สแตนพลัง
ตายหีหาย ชี้พลัง
สิบสี่เท่ากัน จบเทิร์น
มึงมึงดู trigger มึงออกตอนเนี้ย กูไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ย Vanguard ไอ้สัตว์ไปเล่นบัดดี้ไป
เฮ้ยไม่เอาไม่เป็น
เดี๋ยวกูสอน
เอ้ยไม่เป็นไรพี่
ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่อยากเล่นเลยสัตว์เอ้ย
มึงได้ใช้โดนแต่ละทีเนาะโอ้โห
มันเป็นเพราะ ใด แล้วก็เหี้ยไอ้สาไม่รู้เลยไอ้สัตว์ ทำไมวะกูไม่เข้าใจเว้ย เอาไป ไป เหยียดแม่ลามันด้าไป สไตล์สกิลเปลี่ยนฐาน ปั๊มมือให้มากที่สุดแล้วกูตอนเนี้ย เอาไปการพวกแม่งตาหน้า เอาไป เชี่ยแม่ง เหี้ยเกิน
เฮ้ย
ตีข้างไหม skill counter blast หนึ่ง หงาย คอ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตี van กูก็โดน counter blast แม่งมาล่อกูอีกทีนึง ให้หมด ตีข้างพลังบวกสี่พันแล้วก็พลังบวกสี่พันจากตัวเอง
ไปไม่ได้
เออจบ turn แล้ว
ฮะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ตัวนี้ตายเด้งเกต
เอาวะเอาวะ
เด้งการ์ดเกตสามหนึ่งใบขึ้นมือ
แอนดอ
ผ่าน
สไตล์
ห่วยไม่อยากเล่นเลยเหี้ย
แล้วคิวใช้ไม่ได้
แพ้แล้ว จีไม่ไงแค่นี้
ข้อ ไงเดม
เอา มีแดงมาไงให้กูอีกสัตว์กูตายแล้วกูกัดไม่ไหว
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาไว้สิบเอ็ด
ไม่ได้
สกิลกับกองแตน สกิลของแวนไม่เห็นสแตนโซบาร์บวกห้าพัน
คนนั้นหิวให้มึงดูหน่อยดิ
สิบสอง
จะไฟนั้นหิวให้มึงดู ออกกัน เข้ามา
สามหก
คนนั้นหิวนะไอ้สัตว์
คิ นะ
หิวสองใบไง
เอาเอาอีกสักคีไหม อ่ะเรียบร้อย เอ้ย
ข่อย
เอ้ย